อย่างที่เห็นนะครับ อย่างแรกที่ต้องเรียนว่าเปลี่ยนแปลงก็คือชื่อนะครับปีนี้เราจะเห็นว่าชื่อเราเป็นPlan B Media BIC Superbike นะครับก็เรามีทางPlan B เข้ามาเป็น partner ในปีนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ทาง Plan B Media มีความถนัดก็คือเรื่องของสื่อนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารสิทธิกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่เป็น ระดับนานาชาติต่างประเทศต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็น partner ที่สำคัญ แล้วก็ทำให้การแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในชื่อPlan B Media BIC Superbike ปีนี้เนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Entertainment ต่างๆ ที่มากขึ้นนะครับก็เชื่อว่าคงเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของมอเตอร์สปอร์ตในปีนี้นะครับผมในปีนี้แน่นอนว่าเรื่องของการแข่งขันนะครับต้องแยกก่อนว่าเรื่องของสื่อต่างๆ เพราะว่า Plan B เองเนี่ยมี media ที่เยอะอยู่แล้วนะครับปีนี้เราคงเห็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การทำตลาดรายการนี้ออกไปมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ รุ่นการแข่งขันนะครับปีนี้ รุ่นการแข่งขันที่เรามีเนี่ยเราใช้กติกาคงเดิมนะครับแต่ว่าเรามีการพัฒนาปรับปรุงในบางประเด็นให้มีความรัดกุมแล้วก็สนุกสนานแข่งขันกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของทีมแข่งต่างๆ ปีนี้ก็ยังมีสีสันนะครับแล้วก็มีความสนุกครบถ้วนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าการสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับของสนามช้างซึ่งท่านประธานเนวินก็ได้ประกาศตั้งแต่วันแรกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากเห็นนักแข่งไทยที่เป็นแชมป์โลกนะครับผมว่าวันนี้ฝันเราใกล้มาก เรามีนักแข่งที่โลดแล่นทั้งใน Moto2 Moto3 แล้วก็ World Super Sport ด้วยนะครับซึ่งนักแข่งทั้งหมดก็ทำผลงานได้ดีนะครับในเอเชียปีนี้จากเมื่อก่อนที่เราเคยพูดว่าเราอยากได้แชมป์เอเชีย วันนี้เราพูดว่าเราต้องป้องกันแชมป์เอเชียแล้วนะครับส่วนรายการไทยเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอยากทำเราอยากเห็นนะครับวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยได้รับความนิยมแบบฟุตบอล เราอยากเห็นมอเตอร์สปอร์ตมีคนดูเยอะๆแบบวอลเลย์บอลนะครับซึ่งเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อวันนี้ในระดับโลกเนี่ยเรามีนักแข่งที่ทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อย่างได้เรียนว่าปีนี้เราเชื่อว่าทาง Plan B Media จะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการสร้างการรับรู้ แล้วก็เรื่องของการตลาดให้กับรายการนี้นะครับทีมจากต่างประเทศก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราพยายามทำนะครับเพราะว่าทางรายการเราเนี่ยเรา sanction เป็น international race มาหลายปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น Thailand Talent Cup นะครับเราก็มีนักแข่งจากหลายชาติมาร่วมแข่งนะครับของพี่อารักษ์ของทางพี่อีกทางยามาฮ่าในบลูคูเนี่ยก็เป็น international เหมือนกันเราก็มีนักแข่งจากหลายประเทศเข้ามาร่วมนะครับในรุ่นต่างๆที่ทาง BIC มีอยู่แล้วนะครับเราก็เปิดเป็นอินเตอร์หมดนะครับซึ่งวันนี้เราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งต่างๆ มากมายนะครับแน่นอนว่าการที่จะให้ต่างชาติมาแข่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่ใช่ทีมที่มีความพร้อมการขนรถแข่งเข้ามาเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเราก็พยายามทำงานกับทีมแข่งด้วยที่เราสามารถทำสล็อตในการรองรับนักแข่งต่างประเทศได้ ซึ่งต่างประเทศเราก็มีมิติรูปแบบนี้เยอะก็คือลากกระเป๋าไปใบเดียวนะครับทีม local ก็เตรียมรถแข่งให้ทำรถแข่งให้ ซึ่งผมว่าในเชิงของเศรษฐกิจในเรื่องของอุตสาหกรรมมอเตอร์สปอร์ตก็เป็นอีกอย่างที่เราพยายามจะผลักดันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ย้อนกลับมาว่ามันจะเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดรายการไม่เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็รายการไม่เป็นที่รับรู้ วันนี้ในเรื่องของการแข่งขันรูปแบบเนี่ยเรามั่นใจนะครับว่ารูปแบบเราไม่แพ้ใคร ด้วยประสบการณ์ตั้งแต่ Asia Road Racing นะครับยัน World Superbike จนมาถึง MotoGP 10 ปีของเราเนี่ยเรามั่นใจว่ารูปแบบการแข่งขัน มาตรฐานต่างๆ เราจัดการได้ดีนะครับ แต่ว่าเรื่องของทำยังไงให้ วงการแล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี้ยมันต่อยอดแล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้น ตรงนี้เป็นโจทย์ที่เราพยายามทำงานร่วมกันในปีนี้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ในปีนี้นะครับทาง MVTV ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง partner เรายังถ่ายทอดสดในประเทศเดิมที่เรามีนะครับเลยยังไม่มีเพิ่มช่องทางไปไหนนะครับแต่ว่าในเรื่องของ live streaming ปีนี้มันก็เป็นเรื่องของ mechanic หลังบ้านนะครับที่จะทำยังไงให้กลุ่มคนที่เห็นการถ่ายทอดสดผ่าน live streaming มันมากกว่าเป็นการดูในเมืองไทยนะครับทำยังไงให้ต่างประเทศมีการดูมากขึ้น ซึ่งก็ต้องเรียนว่าจริงๆ วันนี้เรามีต่างชาติที่ดู live streaming ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าใครได้มีโอกาสติดตามไปดูคอมเมนต์ก็จะเห็นว่ามีภาษาต่างประเทศไปถึงบราซิล ไปถึงอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะครับผมว่า mechanic เนี่ยก็คงเป็นการบ้านที่เราทำซึ่งก็เชื่อว่าทาง Plan B ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คงแนะนำเรานะครับว่าจะทำยังไงให้การรับรู้เนี่ยมันขยายวงกว้างไปมากขึ้นได้นะครับก็สำหรับรายการแข่งขันนะครับPlan B Media BIC Superbike นะครับปีนี้ก็ยังคงเดิมนะครับ4 สนาม 5 race นะครับซึ่งการแข่งขันก็เตรียมที่จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับในต้นเดือนเมษายนนี้นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่มีใจรักความเร็วนะครับอยากดูรายการดีๆ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีรายการที่เรียกว่าเป็นระดับโลกแล้วนะครับการแข่งขันสนุกรับรองนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับก็เรียนเชิญมาที่สนามช้าง International Circuit นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปไม่ได้นะครับก็รับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทางทีวีต่างๆนะครับก็สุดท้ายก็ พวกเรานะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจนะครับ partner ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกท่านเนี่ยเราตั้งใจเราเดินทางมาถึง 10 ปีเนี่ยผมเชื่อว่าบทพิสูจน์ตลอด 10 ปีเนี่ยเราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเยอะนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยได้รับชมนะครับหรือยังไม่มีโอกาสที่มาสนามช้างก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ